เกิดเหตุคานปูนและเครนซึ่งเป็นชิ้นส่วนในอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างยกระดับโครงสร้างก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 สายทางยกระดับบางขุนเทียน บ้านแพ้วช่วงเอกชัยบ้านแพ้วตอนที่ 1 ถล่มลงมาขณะที่กำลังเชื่อมคานปูนเข้าด้วยกัน ส่งผลให้คนงานที่ปฏิบัติหน้าที่เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บหลายราย เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล รายละเอียดผู้บาดเจ็บขณะนี้เป็นคนงานของบริษัท PSCI Construction จำกัดเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตตอนนี้ 4 รายแบ่งเป็นคนไทย 1 คน แรงงานข้ามชาติ 3 คน ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 10 คนเป็นแรงงานข้ามชาติเบื้องต้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว ด้านนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไข โดยเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นที่เกิดเหตุเนื่องจากว่าเกรงว่าเครนที่ค้างอยู่จะมีสภาพไม่ปลอดภัยด้านผู้รับเหมาได้ประสานยกเครนขนาด 400 ตัน 1 คัน และขนาด 200 ตัน 2 คัน รวม 3 คัน เพื่อยกเครนที่ค้างอยู่ออกมาคาดว่าเครนจะถึงในเวลา 13 นาฬิกาขณะที่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่แท้จริงได้โดยจะให้วิศวกรของบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างเข้ามาตรวจสอบรายละเอียดหาสาเหตุอีกครั้งซึ่งทางกรมทางหลวงได้จัดเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเข้าประเมินความปลอดภัยก่อนจะดำเนินการโดยมีนายธนสารสิทธาภาแขวงการทางจังหวัดสมุทรสาครเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ ด้านตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุตัวยกแผ่นปูนหรือว่าทรัสสร้างก่อสร้างในระดับถนนพระราม 2 ถล่มลงมาส่งผลให้มีคนงานได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายรายว่าจากการตรวจสอบเหตุในเบื้องต้นคาดว่าเกิดช่วงเวลาประมาณตี 4ที่ผ่านมาเบื้องต้นก็ยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 4 คนยังไม่สามารถนำร่างออกมาได้ส่วนผู้สูญหาย 1 คนสันนิษฐานว่าเสียชีวิตอยู่ใต้ซากกำลังเร่งค้นหาส่วนผู้บาดเจ็บทั้งหมดในจำนวนนี้มี CPR ช่วยชีวิตเอาไว้ได้ 1 คนส่วนคนงานทั้งหมดในที่เกิดเหตุมีทั้งหมด 39 คนสำหรับสาเหตุในเบื้องต้นพนักงานแจ้งว่าคานยกน้ำหนักรับน้ำหนักไม่เพียงพอหรืออาจจะเกิดคานชำรุดเสียหายทำให้รับน้ำหนักแท่นปูนไม่ไหวจึงถล่มลงมา